สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ตามหงส์ลงสนามนะครับกับผม BeeLamsingh ครับทาง YouTube Channel ช่อง BeeLamsingTV นะครับ Presented by รถยนต์ Suzuki นะครับวันนี้เป็นมุมมองหลังการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับตามหงส์ลงสนามเมื่อคืนนี้เป็นเกมที่ Ashburton Grove ในทางตอนเหนือของมหานครลอนดอนนะครับระหว่างอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพได้สำเร็จนะครับก็เป็นครั้งที่สองในยุคของ เจ เค นะครับในยุคของเยอร์เกน คล็อปป์ก่อนหน้านี้เนี่ยคล็อปป์ทำได้เมื่อปี สองพันสิบหก ปีแรกที่เข้ามาแบบไม่เต็มฤดูกาลนะครับครั้งนั้นเข้ามาแล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศแพ้จุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับครั้งนั้นที่ผมทำทัวร์ไปดูฟุตบอลพอดีแต่ว่าไม่ได้ดูคู่นี้นะฮะไปดูคู่ของแมนยูกับ อาร์เซนอลแล้วก็วันนั้น สามสอง ที่หลุยส์ฟานฮาวแก้หงายท้องนั่นแหละครับแล้วก็ไปดูเกมล้างตาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมาล้างตาแมนซิตี้ที่แอนฟิลด์นะครับ เมื่อคืนนี้ว่ากันเลยนะครับในเรื่องของการจัดตัวก่อนนะครับเมื่อคืนโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศฟุตบอลลีกคัพเดี๋ยวนี้สนุกมากนะครับเกมที่ Ashburton Grove เมื่อเมื่อวานนี้หรือว่าที่ Emirates Stadium นั่นนะครับ สนามนี้ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสี่ของประเทศนะครับแล้วก็ แฟนฟุตบอลอาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าถาโถมกันเข้ามาดูฟุตบอลกันเยอะมากนะครับเมื่อวานนี้ที่รายงานนะครับทางสถานีอย่างพวกเอ่อฮอลโลเวย์ที่ฟินส์บิวรีพาร์คซึ่งซึ่งนำนักกีฬาเนี่ยเอ่อนำแฟนบอลนี่เข้ามาอันนี้ไม่รวมถึงสถานีรถไฟอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่ามีความคึกคักเป็นพิเศษ เป็นเป็นข้อดีของฝ่ายจัดการแข่งขันก่อนนะครับที่เขาได้เห็นแฟนๆเนี่ย ชื่นชอบแล้วก็ติดตามฟุตบอลรายการนี้นะครับรายการนี้กันเยอะมากก็ดีขึ้นนะครับอาร์เซนอลจัดตัวเมื่อคืนนี้ได้เรียกว่า ลงตัวนะฮะถือว่าลงตัวเท่าที่มีนะครับก็ใช้โลคองก้าเนี่ยยืนเป็นตัวสกรีนหน้าเซนเตอร์คนเดียวนะครับขณะเดียวกันเนี่ยแนวรุกใช้มาคู่เลยคือเอมิลสมิธโรมีมาตินโอเดกาดนะครับซ้ายขวาเนี่ยก็คือกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็บุคโยซาก้าหน้าเป้าอเล็กซงลากาเซตนะครับแล้วก็เป็นการเลือกที่ถูกต้องนะที่ให้เบนไวท์เนี่ยไปยืนเซนเตอร์คู่กับกาเบรียลมาการเยสเนื่องจากทั้งสองคนเนี่ย เล่นลงตัวแล้วนะครับซ้ายขวาก็ได้โทมิยาสึนะฮะที่ที่ comeback กลับมาหายหายเจ็บนะครับส่วนโอเดกาเนี่ยหายจากโควิด ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยมาใน step ที่ ตามคาดเอาไว้เป็นเก้าบวกสองนะครับไอ้สองที่พลิกมาเนี่ยก็คือในตำแหน่งของเคทกอร์ดอนแล้วก็ควีวินเคเลเฮอร์นะฮะก็ก็จัดใหญ่เท่าที่มีแต่จุดหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตเลยครับก็คือเกมที่แล้วของลิเวอร์พูลเนี่ยนักบอลลิเวอร์พูลกลับมาจากอาการโควิดและอาจารย์อาการป่วย เร่งไม่ค่อยขึ้น พยายามเร่งแล้วแต่เร่งไม่ขึ้น ขณะเดียวกันอาร์เซนอลเมื่อคืนเหมือนกันเลยครับ กลับมาจากอาการป่วยจากอาการโควิด พยายามเร่งตั้งแต่ต้นเลย สังเกตว่า สิบ นาทีแรกเนี่ยอาร์เซนอลใส่เลยก็เพราะว่าผมมองว่าจุดหนึ่งพวกเขาต้องการยิงให้ได้ แล้วจากนั้นมารับแล้วก็วัดกันไป นะฮะเพราะว่า เข้าใจถึงสภาพร่างกายนักฟุตบอลนะครับ แล้วตัวเปลี่ยนก็มีเหตุผลไม่อย่างนั้นเนี่ยโทมัสปาเตที่เพิ่ง landing ลงมาเลยจากการเปิดเผยของมิเกลอาร์เตต้านะครับ landing ปุ๊บมาเล่นเลยเนี่ยมันก็สภาพแย่อยู่แล้วโอ้โหลงไปแล้วไปโดนใบแดงอีกสำหรับโทมัสปาเตนะครับ คือ สิบ นาทีแรกมันมีลูกลูกยิงของอเล็กซงลากาเซตซึ่งเป็นฟรีคิกแล้วก็เป็น super save ของควินเคเลเฮอร์นะครับไอตอนที่บรรยายอยู่เนี่ยมันเร็วมากจนมองแทบไม่เห็นจนทั้งช็อตสุดท้ายที่เป็นภาพช้าจากด้านหลังแล้วซูมลึกเนี่ยนะครับ มันโดนมือจริงๆนะครับก็แอบคิดอยู่ว่าโอ้โหลากาเซตนี่มันพอดีเลยนะครับมันพอดีแต่ว่ายิงดีแล้วแต่เซฟดีกว่านะครับเซฟดีกว่า ทีนี้ข้อหนึ่งก็คือ พอบอล บอลในการเล่นในเกมเนี่ยอาร์เซนอลพยายามขึ้นข้างคืออาวุธของอาร์เซนอลก็คือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ซึ่งเล่นดีจนเยอร์เกนคล็อปชื่นชมนะครับ ขณะเดียวกันทางขวาเนี่ยบูคาโยซากาอันตรายอยู่แล้วแต่เยอร์เกนคล็อปสามารถจัดการแล้วก็ จับนักบอลที่เล่นดีของอาร์เซนอลทั้งสองคนเนี่ย เข้ากระเป๋าให้ได้ก่อนนะครับเข้ากระเป๋าให้ได้คืออะไรครับก็คือการใช้ผู้เล่นมิดฟิลด์เมื่อคืนผมขอชมเลยนะครับว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยไม่ได้บอลนะครับได้บอลน้อยมากแต่การวิ่งเฮนโดเนี่ยมันทำให้ ทีมได้เปรียบในการเล่นเกมป้องกันซ้อนลึกนะครับเฮนโดวิ่งได้นะครับเคอร์ติสโจนวิ่งคล้องตัวคล้ายๆกับ จอร์จินโยไวนัลดุมนะครับวิ่งคล้องลงมาเพื่อซ้อนหลังของของฟาบินโยอีกทีหนึ่งเนี่ยตัวคู่ box to box play เนี่ยสำคัญนะครับ ที่ที่เล่นตรงนี้แล้วก็การการจัดอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าถูกต้องเลยก็คือเลือกเคทกอร์ดอนก่อนทาคุมิมินามิโนะ เนื่องจากว่าเดียโก้โชต้าเนี่ยเราวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าโชต้าเนี่ยซ้ายดีสุดแล้วเขาเติบโตในตำแหน่งนี้มานั่นก็คือมิดฟิลด์ขออภัยครับก็คือกองหน้าด้านข้างทางซ้ายนะครับซ้ายโชต้าขวาอาดามาตาเร่แล้วก็หน้าก็คือราอูลคิมิเนสนี่คือ คนที่เติบโตที่วูฟแล้วโชต้ามาเกมที่แล้วเนี่ยเลือกมินามิโนะก่อน มินามิโนะอยู่ซ้าย ฟีมิโนอยู่ตรงกลางแล้วก็โชต้ามาขวาโชต้าเล่นไม่ได้เลยนะครับ เมื่อคืนนี้เลือกเคทกอร์ดอนลงมานะครับเคทกอร์ดอนก็ถือว่าเป็นหนุ่มน้อยที่อายุน้อยสุดนะครับที่ได้ลงเล่นตัดเชือก คาราบาวคัพ ทีนี้ ตำแหน่งของโชต้ากับฟีมิโน่เนี่ยน่าสนใจเพราะโชต้าเนี่ยกับฟีมิโน่วิ่งเชื่อมกันได้อย่างลงตัวไม่ค่อยเห็นสองคนนี้คือสองคนนี้ไม่ค่อยได้เล่นร่วมกัน แต่เวลาเนี้ยมันจำเป็นเพราะว่าออพอสองยอดขมองอิ่มก็คือเดทนะครับ ซาดิโอมาเน่นะครับแล้วก็ โมซาร่าเนี่ยไม่อยู่จำเป็นต้องเล่นร่วมกันทีนี้อีกอันหนึ่งที่ที่ผม ผมเห็นก็คือฟุตบอลของอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ถูกเยอร์เกนคล็อปปิด ในเรื่องของการจะ ต่อเข้าไปตรงกลางที่จะ connect เข้าหาสมิธโรแล้วก็โอเดการ์ดไม่รวมในจังหวะโต้กลับนะครับเป็นจังหวะที่ building up ขึ้นมาเนี่ยบอลจะไม่หาสองคนนี้ถ้าจะหาได้สองคนนี้จะต้องลงมาลึกมากและไม่อยู่ในระยะอันตราย ข้อหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลบีบให้อาร์เซนอลเนี่ยวางบอลจากแนวลึก พอวางบอลจากแนวลึกแล้วโอกาสความแม่นยำ มันไม่มีนะครับมันยากเพราะว่าทั้งเบนไวท์เองแล้วก็ทางกาเบรียลมาการเยสเนี่ยไม่ถนัดในการวางลึกๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าครึ่งหลังเปิดไปเปิดไปพลาดหมดและการที่คล็อปเลือก อ่าอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยลงมาอีกคนหนึ่งผมว่ามันทำให้เกมรุกที่มันแกว่งๆนะครับก็เห็นเหมือนกับโค้ชสะสมนะครับว่า พอเข้าไปเอาโกนาเต้มาเกมรุกมันดู เอ่อเกมรับเนี่ยมันดูนิ่งขึ้นนะครับมันนิ่งขึ้นมันเป็นจังหวะเหมือนกันไม่ใช่เกี่ยวกับว่าใครจะจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับแต่ว่าตัวของโกนาเต้ลงมาเนี่ยมันได้เปรียบนะครับมันได้เปรียบและลิเวอร์พูลเปลี่ยนแนวทางในการเล่นจากการได้ประตูขึ้นนำก็คือไม่ต้องพาบอลจาก แนวหลังมากนะครับใช้ตัวของโกนาเต้เปิดเลยนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องของแท็กติกหรือ เชลมาติปเนี่ยฟิตไม่พอเพราะอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมาติปเองเนี่ย ไม่ได้ซ้อมเลยภาพในสนามซ้อมไม่เห็นเลยแล้วอยู่ๆโผล่ขึ้นมานะครับก็ <coughs> สิ่งสำคัญเมื่อคืนหัวใจก็คือการเล่นปิดด้านข้างของอาร์เซนอลได้สนิทจริงๆนะครับแล้วหลังที่สิบนาทีแรกเนี่ยเกือบปิดไม่อยู่แล้วข้อสองเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะครับผมให้สองข้อพออีกข้อหนึ่งก็คือการเล่นทางด้านขวา และการเล่น แนบเข้าไปของอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนในฤดูกาลนี้ <coughs> ใช้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย เพื่อนร่วมทีมที่เล่นร่วมกับเขาเปลืองมากครับทั้งฮาวิเอเลียตเองแล้วก็โมซาร่าในชุดแรกเอเลียตเจ็บกลับมาใช้เฮนโดก็ต้องเปลี่ยนลายในการเล่นใหม่ อันนี้โมซาร่าไม่อยู่นะครับ ก็ต้องปรับอีกนะฮะแล้ววันนี้เกมเดียวเนี่ยนะฮะที่เจออาร์เซนอลเนี่ยมีทั้งเคสกอร์ดอนซึ่งหนุ่มน้อยลงมาใช้มินามิโนะพักหนึ่งแล้วก็ใช้นีโก้วิลเลียมส์นะนีโก้หรือว่าเนโก้แล้วแต่นะครับแต่ว่าคล็อปเนี่ยเรียกเขาว่านีโก้นะครับผมขออนุญาตเรียกตามคล็อปแล้วกันนะครับ ก็ปวดหัวดีสำหรับเทรนต์แต่ว่าเล่นดีมากถ้าเลือก Man of the Match หลายคนอาจจะเลือกดิโอโก้โชต้านะครับแต่ผมเลือกเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับเมื่อคืนเขาต้องรับมือกับกาเบรียลมาติเนลลี่ซึ่งก๋ากั่นมากโอ้จี๊ดจ๊าดแซบลิ้นนะครับสำหรับกาเบรียลมาติเนลลี่แต่ว่าเทรนต์รับมือได้แล้วก็สองลูกเปิดแอสซิสโอเคแบบลูกแรกมันน่าตกใจตอนแรกนึกว่าเคสกอร์ดอนที่ไหนได้เทรนต์นะครับวิ่งเสียบเข้ามาแล้วก็จ่ายบอล ส่วนลูกที่สองต้องให้เลยเพราะเป็นการที่เปิดแล้วก็เล่นตามลายถนัดนะครับโชต้านี่ก็ถือว่าโผล่มาสองทีตรงตะข่ายสองเม็ดสำคัญนะสำคัญ ทิ้งท้ายก็คือหนูเคสกอร์ดอนนะครับเล่นไปหกสิบสามนาทีได้บอลสามสิบเอ็ดครั้งมีโอกาสยิงครั้งหนึ่งแต่ว่าโด่งข้ามคานเป็นลูกที่โชต้าเนี่ยเผาเบนไวท์เข้ามานะครับแล้วก็จ่ายมา ถือว่า เมื่อคืนนี้กอร์ดอนเจอของของใหญ่ครับเจอหนักเพราะว่าต้องสู้กับทาง คีแรนเทียนี่ซึ่งเรารู้ดีครับคีแรนเทียนี่เนี่ยก็น้องๆแอนดรูโรเบอร์สันแล้วนะครับในในในยุคนี้ก็ถือว่า สอบผ่านไหมเนี่ยเกมการเล่นร่วมถือว่าสอบผ่านนะครับการการที่เข้าไปช่วยในการคือทำตามโค้ชสั่งผ่าน แต่ถ้าให้เล่นเกมรุกจังๆตังๆเลยเนี่ยก็ต้องรอพิสูจน์ตัวเองเพราะเด็กเพิ่งอายุเท่านี้นะครับเพิ่งอายุเท่านี้และนี่คือการเข้ารอบชิงชนะเลิศของลิเวอร์พูลในฟุตบอลคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพนะฮะได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่เก้าให้มากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งช่วงหลังเนี่ยไล่ล่ามาแต่การเจอกับเชลซีไม่ใช่เรื่องง่ายครับเชลซีฟุตบอลคลับเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับแห่งยุคแห่งสมัยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามเรื่องราวเหล่านี้ติดตามได้ต่อนะครับที่ BeeLamsingTV แห่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วยแล้วก็ไปดูย้อนกันได้ไปดูเนื้อหาต่างๆครับที่เว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม เคียงคู่กันกับทาง YouTube Channel นะครับขอบคุณสำหรับข้อติดตามนะครับแล้วก็ข้อผิดพลาดต่างๆเราก็จะนำไว้นะพิจารณานะครับโดยเฉพาะ การ แนะนำในสิ่งที่จะต้องเดินหน้าในสิ่งที่ถูกต้องนะครับหยาบคายเราคงขออนุญาตต้องไปนะฮะเพราะว่าเราโตถึงขั้นนี้แล้วนะครับแล้วก็ ชีวิตในยุคโควิดเนี่ยตายจากกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับดีๆกันไปนะฮะในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้และที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงวันนี้รถยนต์ซูซูกิขอบคุณนะฮะที่สนับสนุน ทำให้เราได้เดินต่อนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับเฮงๆครับสุขภาพแข็งแรง